ชิบหายแล้วล่ะครับไปทำพ่อมันะก็ทั้งหมดนี่แหละว่าเธอกจะจอกไปเหรอแกยังไงล่ะะจะมาไปละไรปยย่าจะดูไยาดูใครจะด้วยใครจะได้คุณทาง้านนู้นว่จะมดูนี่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 นีไก็สุเลยเลยอ้ยใครคนต่อไป เด่นเลยนะีนี่ฮ่าผมมีของเล่นมาฝากคุณด้นะนี่ไงน่ารักไปอทีรักจะรักกเราเธอนะมาเล่นกันเล่กันากันเล่นมาเล่นกันมลาเเลมาเล่เ ก็กินทุกอ,อ,อย่างพวกผมคือินพัฒนาตัวน้อยแหมแหมลูกผมน่ารักใช่ไหมล่ะ